สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยชาวโลกครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยิปซีสถานแมจิก นะครับช่อง สำหรับการวิเคราะห์ดวงชะตา สำหรับการเป็นไปในการใช้ชีวิตของทุกๆคนนะครับ เรียกว่าดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแนวทางนะครับ ชีวิตยังไงถ้ายังไม่สิ้นสุดมันก็ต้องดำเนินต่อนะครับ แต่วิธีการใช้ชีวิตหลายรูปแบบ หลายคนก็หลายอย่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ การเปิดทำนายก็เพื่อให้ เห็น ความที่มันดูจะเป็นไปได้และมันควรจะ รู้บางเรื่องหรือ เตรียมตัว สำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดนะครับ วันนี้เปิดไพ่ คนที่เกิด วันพุธ ที่2 เมษายนนะครับ สวยมาก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับรับชมกัน สถานการณ์ของท่านใบแรกขึ้น The High Priestess เกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึก ความนึกคิดจินตนาการ เป็นไปได้ทั้งนั้นครับ ใบที่สอง นี่คือไพ่แห่งการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ หรือการเดินทางระยะสั้นๆนะครับเรียนรู้ก็เรียนรู้แบบ เป็นเรื่องๆและจบไม่ได้เรียนแบบ เป็นหลักสูตรระยะยาวไม่ใช่ครับเด็กไม่เท้าสี่ถ้วย เกิดจากการโลเลอะไรบางอย่าง กินเหรียญการเงินดี เจ็ดดาบมีแผนโจร <laughs> แผนโจรชั่วร้าย แจ็คเหรียญหมุนเงิน คิงถ้วย นั่งตาปิบๆดูนิ่งๆสามดาบ อารมณ์ร้อนปากไว มีไพ่เดอะซัน แล้วก็ไพ่ The Star จากภาพไพ่ที่เปิดมา10ใบ จะเป็นไพ่ใหญ่ในด้านบวกนะครับ High Priestess The Star แล้วก็ดีที่สุดนั่นคือ The Sun นะครับ ซึ่งผมก็เคยบอกอะ ถ้าใครเชื่อเรื่องดวงชะตาและเชื่อเรื่องไพ่ ศรัทธาในไพ่ยิปซีอะไพ่ The Sun เป็นไพ่นำโชคไพ่ The Sun เป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่ The Sun เป็นไพ่ของ ช่วงจังหวะโอกาสสถานการณ์อะไรที่มันดีๆอ่ะก็แหละ เพราะฉะนั้นใครคิดว่ามันกำลังจะแย่ๆอยู่อาจจะขึ้นไพ่ The Sun ขึ้นอ่ะ รับรองได้ว่ามันกำลังจะดีนะครับ <coughs> จาก10ใบเนี่ยที่ผมดูแบบ ถ้ามันจะไม่ดีมันก็เกิดจากตัวเรา นี่ตัวเราทั้งนั้นนะครับ ตัวเราสถานการณ์ดวงชะตาดีจังหวะดี นะครับ High Priestess ก็ติดที่อารมณ์ ความเป็นส่วนตัวนะครับ อยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่ทำเฮ้ยแต่มันถึงเวลาต้องทำนะแต่กูไม่มีอารมณ์กูไม่ทำมันจะเป็นแบบนั้นแหละ <laughs> นะครับ High Priestess นะครับ นอกจากนั้นไพ่ The Star เนี่ย บ่งบอกถึงความเป็นอยู่ที่สุขสบายไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติสวยงามด้วยบ้านแบบ บ้านมีสวนมีต้นไม้มีน้ำอะไรแบบนี้ นั่นแสดงถึงความมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ไม่เดือดร้อนนะครับ The Sun ก็อย่างที่บอกนะครับ มาดูภาพรวมนะครับภาพรวม จะโดดเด่นมากก็คือเรื่องของ การเงินน่าจะเด่นนะครับแจ็คเหรียญควีนเหรียญเนี่ย เป็นหลักสิบสิบล้านนะครับที่การหมุนเงิน หรือทำธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินไม่ต้องน่าเป็นห่วงนะครับแถมยังมี7ดาบ ที่จะรู้เท่าทันคนหรือไม่ก็ โดนเขาโกงให้แบบไม่รู้ตัวเนียนๆ <laughs> 7ดาบ นะครับ การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการงานดูไพ่ไม้เท้าไม่ดี เอกถึงไม้เท้า อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ท่านจะกำลังจะเรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆจะเรียนเป็นหมอดูเปล่าเนี่ยตัวนี้ เรียนรู้อะไรสิ่งใหม่ๆเพื่อไปประกอบอาชีพเพื่อไปทำเพื่อไปลงทุนเพื่อไป ทำกิจการอะไรก็แล้วแต่นะครับเด็กถือไม้เท้าเป็นไพ่การงานที่ ไพ่การงานการเรียนการศึกษานะครับหมายถึงว่าการเรียนระยะสั้นตามหลักสูตรตามอะไรที่สามารถไม่ต้องเรียนยาวเป็น3 ปี 4 ปีอะไรไม่มีครับ เด็กถือไม้เท้านี่เรียนระยะสั้นนะครับ การเดินทางก็เป็นเดินทางระยะสั้นไม่ได้ไกลมากนะครับเดินทางไป ท่องเที่ยวทำมาหากินทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เด็กถือไม้เท้าการเดินทางระยะสั้นนะครับเพราะฉะนั้นไพ่การงานจะเด่นก็ตรงที่ The Star The Sun แล้วก็ High Priestess เพราะว่าไพ่ใหญ่มันให้โชคเรื่องการงานอยู่แล้วนะครับ ต่อมาเรื่องความรักนะครับไพ่ถ้วยมี4ถ้วย ไพ่เมียน้อยแล้วก็คิงถ้วยนะครับ หรือว่าคิงถ้วยมีเมียเยอะ เยอะกว่ามากกว่าหนึ่งคนไม่ใช่เรียกว่าเมียน้อยไม่ว่าเมียเยอะ แล้วตัดสินใจเรื่องไม่ถูก หรือตัวท่านเองแหละ กำลังสงสัย ในความประพฤติของคู่ของท่าน แล้วก็สงสัยในความเป็นของท่านนี่กูเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมหรือกูเป็นตัวสำรองประมาณแบบนั้นเรื่องความรักเพราะมันจะมีบางช่างยุก็คือสามดาบเนี่ยคนรอบตัวรอบข้างเนี่ย นะครับคอยยุแยงคอยปั่นประสาท ทำให้อารมณ์ร้อนขี้หงุดหงิดปากไว ใจสะเทือน ปากไวใจสะเทือน ผิดหูผิดคาผิดคำนิดหน่อยไม่ได้โมโห ฟาดงวงฟาดงาประมาณแบบนั้น นะครับแต่อย่างทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะอย่างที่ผมบอกอ่ะมันมีไพ่เดอะซันอ่ะ ครับเรื่องสุขภาพก็โรคหัวใจโรคปอดนะครับ เรื่องนั้นก็ไม่มีอะไรเรื่องของอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามากกว่า มันคล้ายๆกับว่า มันเป็นจังหวะที่ ปิ๊งความคิดอะไรอะไรบางอย่าง นะครับแต่ว่าจะพอจะทำพอจะลงมือทำมันติดนู่นติดนี่ ติดกับเรื่องราวติดกับอะไรมากมายอย่างสี่ถ้วยเนี่ยบอกไว้เลยว่าแผนมันเยอะมันคิดดักหน้าดักหลังมันก็เลย อ้าวตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ยเฮ้ยตกลง ใช่หรือไม่ใช่เนี่ยนั่นแหละเป็นอย่างนั้น ต่อมาเรื่องสุขภาพก็บอกครับโรคปอดโรคหัวใจโรคความดันนะครับนี่คือภาพรวมนะครับภาพรวมรวมกว้างๆของคนที่เกิดวันพุธนะครับประจำวันพุธที่2 เมษายนนะครับ สิ่งใดที่ผมได้พูดนะครับ มันอาจจะมีอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าผม ดูตามความรู้สึกนะครับอ่านไพ่วิเคราะห์ไพ่ตามที่เห็นนะครับ ไม่ได้มีใครถามคำถามเข้ามาที่จะ ให้ผมสามารถเอาไพ่เนี่ยตอบกลับไปได้นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีคำถามผมก็จะพูดในสิ่งที่ผมรู้สึกได้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะการงานการเงินอะไรเป็นอย่างนี้นะ ระวังถูกโกงถูกหลอกด้วยนะครับ เนี่ยภาพรวมนะครับใครมีอะไรสงสัยนะครับก็เข้ามาสอบถามกันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับแสดงความคิดเห็นกันได้รู้และรู้สึกยังไง ต้องการอย่างไรไม่ชอบอะไรยังไงก็คุยกันได้นะครับขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ เมื่อชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คง สถิติผมนี่คนถูกใจก็ถูกใจที่ไม่น่าจะเกิน10 15 คนนะตั้งแต่ทำมาเนี่ย เว้ยรักษามาตรฐานดีว่ะ <laughs> อ่ะนะครับก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นสิ่งเลวร้ายอะไรไปได้ดีๆนะครับมี The Sun และ The Star นะครับ จะชี้นำทางแล้วก็จะพาท่านไปสู่สิ่งที่ พึงปรารถนาให้ประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขออวยพรทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับให้ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์ นะครับคิดสิ่งใดขอได้สมความปรารถนาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักษา บันทานบารมีคุ้มครองสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ